เอาละครับกับผม Jordy Motherfucker นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่เกม Cyrah's Ascent นั่นเองนะ เกมนี้นะครับบอกเลยว่าโอ้โหนี่คือเกมฟรีใน Steam นะเว้ยดูภาพดินะครับไปเห็นมาแล้วก็รู้สึกโอ้โหนี่คือเกมฟรีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมภาพมันดูสวยขนาดนี้นะครับนะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันหน่อยละกันนะ โอ้มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ เฮียมันทำภาพจริงจังอยู่ในเกมฟรีเนี่ย อุ้ย อะไรอะ ตัวมิติเหรอ โอ้ my god โลกกำลังแตกแยก ชิ้นส่วนมนตรากำลังกระจายออกไปทั่วโลกเย็นเกต อุ้ย มีสัตว์ประหลาดครับ เป็นตุเป็นตะเลยนะ แต่ภาพดูเบลอๆนะครับอุ้ย ไอ้ที่ตัวนี้ในเรื่องคิงคองวะเนี่ยเหมือนสัตว์ประหลาดเรื่องคิงคองเลยนะ แล้วเอ๊ะ นี่คือตัวเราหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ น่าจะมาโผล่ที่ สุสานนักรบเก่านี่ปันตุเป็นตะเลยเดียวยังไม่มีในเรื่องเลยนะครับนะเดาไปมั่วหมด เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ใช่ที่รักหรือเปล่าโอเคนะครับเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วโอ้ยทำไม มันแหลกจัง นะครับโอ้อุตส่าห์ชมว่าภาพสวย โอเคมันน่าจะสอนเราอยู่นะครับช่วงแรกนะ อุ้ยตรงนี้ต้องเดินหน่อยเนี่ย คุยเหรอ โอเคสักการะบูชา โอ้โหอุตส่าห์ชมว่าภาพสวยแต่เกมแหลกเพราะคอมกากหรือเกมกะโหลกเนี่ยนะครับนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้คืออะไรอะ ดูวิญญาณบรรพบุรุษเหรอ เชียร์ดูวิญญาณบรรพบุรุษครับโอเค ภาพมันดูหน่วงๆว่ะดูไม่ smooth เลยอะ อ๋อเราสามารถเปลี่ยนธาตุได้ด้วยนะ ธาตุที่แขนครับเราสามารถเปลี่ยนได้ว่ะคุณผู้ชมโจมตี อุ้มอุ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยมันกองแก๊งยังวะ มีอะไรหรือเปล่าตรงนี้ ศัตรูหรือเปล่านะเอ้ยมีอะไรตายตรงนู้นครับ น่าจะเป็นสัตว์ประจำเผ่านี้หรือเปล่า ถูก monster อุ้ย เอาแล้วครับ สัตว์ประหลาด เกิดใหม่เป็นยาโอ้โหแล้วกูปล่อยไฟเอื้อ ไม่มีหลบเหรอ ฮือกูกระโดดหลบได้แหละ <laughs> อ่อนหัดเหลือเกิน ถ้าเป็นโลกคลองแล้วก็แกเก่งมากนะ โอ้ เชี่ยมันเพิ่งสอนกูใช้ฟันเหรอเนี่ยกูฆ่าสัตว์ประหลาดไปแล้วนะครับมาสอนอะไรตอนนี้ เชื่อ ไป let's go ด้านบนนี้น่าจะมีสัตว์ประหลาดอีกหลายตัวครับ เอ๊ะอ๋อโอเคโอ้พุ่ง เอาแล้วกูตก เอาความจริงคือเกมมันก็ดูภาพดีอยู่นะแต่มันติดที่มันดูไม่ค่อย smooth เลยนะครับนะ คือวิจารณ์หน่อย ซึบซึบจึ้มโอเค มันดูไม่ค่อย smooth อะบางทีอะนะคุณผู้ชมนะ คือแบบว่ามันมีกระตุกกระตุกอะ คือภาพมันดูหน่วงๆอะ ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกได้ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมตอนผมอัดหน้าจอไปเนี่ยจะสัมผัสได้หรือเปล่านะครับ โอ้โห อะไรวะนะ น่าจะมีสัตว์ประหลาดเยอะเลยครับ มาแล้วหนอนน้อย หนอนผีเสื้อ อุ้ยอ่ะ โหซึบ ซึ ซึ ซึอะไรทำไมปล่อยไม่ถึงวะ นี่อ่ะแล้วกูปาหอกแล้วกูปาหอกแล้วกูปาหอกยะ แล้วกูปาหูเย็นแน่สู้โคตรผิวอ่ะนี่แล้วกูปารัวๆเลยแล้วก็โอ้โหกดค้างได้ด้วยคุณผู้ชมบาตีม บาตีมเป็นความพินาศ แล้วกูกดค้างเข้าหัวไงแค่นั้นแหละแตก โอเค เอ้ย มาอีกแล้ว โอ้โหสัตว์ประหลาดเยอะเหลือเกิน แล้วกูใช้ขาแล้วกูฟันแล้วกูฟันสู้ฟันศอกไงยะหลบ นี่อ่ะเฮ้ย ศัตรูเก่งศัตรูแข็งแกร่ง เฮ้ยอ้าวตายมาแล้ว <laughs> อ้าวมันตายเร็วจังวะดูดพลังเยี่ย เราสามารถฮิวตัวเองได้ด้วยครับ ฟื้นฟูพลังจากธรรมชาติ คือเราสามารถพักเพิ่มเลือดได้โดยการ แบบว่าดูดน้ำอมฤตไงเข้าใจปะอันนี้ผมก็มั่วไปนะฮะจริงๆมันแค่กด E อ่ะมันก็คือเพิ่มเลือดแล้วแหละ ไง แล้วก็สุยๆหูด้านหน้าสัตว์ประหลาดเยอะเลยครับย่า มาเด็ แล้วกูพร้อมสู้อยู่แล้วไง แล้วกูพร้อมซัดมาเลยครับกูพร้อมรับนี่ไง เอาล่ะเอาล่ะพวกตีใกล้ต้องใช้ฟันไว้ผมว่าฟันมันแรงกว่า นี่ไงนี่ไง โอ้โหแล้วกูสู้สุดใจเพื่อชุมแพ บู๊มา ฟันตรงนี้แหละไอ้สัตว์นี่ไง เออ ไอ้ยามาดิบาสตีมันความพินาศ บาสตีมันความพินาศ ฮาโดเค็ง ฮาโดเค็ง ฮาโดเคนไอ้ยเฮ้ยไม่ตายว่ะ ฮาโดเค็ง แล้วกูเอ้ย หอกระเบิดครับไอ้เหี้ยมันคือท่าอันตรายเลยนี่หว่า ดูดซึมซับพลังธรรมชาติ ดึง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 โอเค มา โอ้ข้างหน้าดูเหมือนจะเป็น ปราสาทครับเพราะมันมีลำแสงโผล่มาจากตรงนั้นไง เชี่ย ข้างหน้าดูเหมือนอันตรายครับ มีอันตรายเราหุ้ย cutscene ไม่ดีแน่นอนครับอย่างนี้ ตึงดึงตึง ตึงดึงตึงตึงดึงตึง ตึงดึงอุ้ย โอ้โหผมว่าไอ้ที่นี่แหละของจริงว่ะ นี่แหละคือเรื่องของสกาวไอแลนด์ โอ้ สัตว์ร้ายแห่งยมโลก มันโผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วอย่างนั้นเหรอย่า กูวางระเบิด แล้วกูวางกับดักระเบิด แล้วกูวางอ้าทุบหลบจุก แล้วก็จุกเฮ้ย เขาเรียกว่าวางกับดักระเบิดโอ้ยกระจอกอะอันนี้กูเล่นกับหมูอะนี่คือหมู เอ้ย เกือบตก ยูโอ้โหยัยแค่ฮาโดเข่ง นี่คือหมูจัดเลยเนี่ย เล่นกับหมูอยู่เนี่ยมาเลย แล้วกูเฉือนเฉือน เฉือนเฉือนหลบ โอ้โหนี่เล่นกับหมูหมูปะเนี่ย หมูก็ยังไม่โลนก็ยังไม่หมูโอ้โหเฮียในหนังยังเก่งกว่าเลยจุ๊บหลบจุ๊บจุก โอ้โหบาสตีมว่ะ บาสตีมคามินาดว่ะมาดิโอ้โหเฮ้ยนี่เคี้ยวงูหมูหรือเคี้ยวงูเนี่ยโอ้เอาคิงคองมาเจอกูดีกว่าไอ้หนู อะไรวะนะมาดิ ยาฮูก็เดินมาลอดอ้าวยิ้มหาแล้วอย่าดูเข่ง หาดูเข่ง เรียบร้อยครับโหกูแตกครับโอ้โหเริ่มใหม่เลย ปืบจูกจูกก็เรียกว่าสวนกระแส สวนกระแสทางด่วนเอาจริงแล้วผมเอาจริงแล้วผมไม่มีเล่นกับคุณแล้วนะที่ผมตกไปแล้วผมอ่อยให้ผมต่อให้ครึ่งหนึ่งที่ไม่ลงมาได้ไปครึ่งถึงเน็ตเคเรียบร้อยแล้วโชว์ไป1บาร์ครับแตกเรียบร้อย ดูดพลัง จากตัวของพวกเจ้าจงมามอบพลังให้กับข้า บาสตีมแห่งความพินาศ <laughs> easy จะบอกว่านี่คือบอสนะ โคตรหมูเลยว่ะคือถ้าไม่ตกตายเอาเรียกว่าแบบว่า ชีวิตเดียวอะแค่นั้นแหละนะครับ ข้างหน้าคือ ดวงใจแห่งบนตราครับ โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มีหลอดเลือดอย่างนี้แป๊บนึงนะ เราบอสอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ทำไมมันมีหลอดเลือดวะคุณผู้ชม ผมอาจจะระแวงเกินไปว่ะ ลองดูหน่อยแล้วกันนะ เอา ปาเข้าไป ลดปะ เลือดลดปะ ไม่ลดว่ะเดี๋ยวก่อนหรือว่าต้องปาโดนกล่องดวงใจมันวะ อุ้ยลดเอ้ยปาโดนกล่องดวงใจลดครับคุณผู้ชม แล้วกูปาไง เฮ้ยมีแขกไม่ได้รับเชิญมาว่ะคุณผู้ชมเฮ้อ มึงขึ้นมาไม่ได้หรอกไอ้น้องมึงกระบือเกินไปแล้วกูปาอยู่บนนั้นแหละโอ้โหโกงจัดเลย เขาเรียกว่าทหารรับจ้างปาระเบิด คุณผู้ชมไปทำ <laughs> ไอ้เหี้ยมัน easy เกินดูดิ ก็ปาอยู่บนเนี้ย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ดูดิก็โยนระเบิดไป โยนระเบิดโอไล ตุ้มโอ้โหเรียบร้อยวะ เรียบร้อยครับ easy เกิน เอ๊ะ ผีเสื้อมันบินไปที่ไหนไม่รู้ครับ อยากจะฆ่ากูมากๆกับพวกมึงอะ จงตายไปซะไอ้เหี้ยแล้วก็เจอระเบิดปรมาณูหมู่อะ นี่คือ trick ของการฆ่า monster ที่โง่ๆครับที่ bot มันตั้งมาแบบโง่จัดอะแค่นั้นแหละ แล้วก็เจอกูฆ่าแบบ easy buy easy play นะครับไม่ ไม่ต้องไปเสียเลือดเสียเนื้อกับพวกนี้ ไม่ต้องเอาตัวไปกั้วเกลือกกับพวกมันแล้วก็ชนะมันได้โดยแบบ no damage นะครับ เนี่ยรังไข่เนี่ย น่าจะใช่ป่ะ อม โอ้โห เชียแล้วไง เฮ้ยเอาแต่ก่อนเอา มันไม่ให้ผมไป โอ้โหโอ้โหคือ เฮียมาดิแต่กูฆ่ามาแล้วตัวหนึ่งนะดิ มาเลย ฆ่าอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งไอ้น้อง ฆ่าอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรน้องๆเออ พี่ฆ่าหนูมาแล้วตัวหนึ่งนะดิน้อง มาดิหนูจะสู้พี่หนูจะสู้กับพี่อะน้อง หนูจะสู้พี่จริงน้องหนูจะถามจริงๆคือหนูจะสู้กับพี่จริงๆหรอ หนูจะสู้พี่จริงเหรอหนูจะสู้กับพี่จริงเหรอน้อง มันไอ้เนี่ยแตกไปดิเฮียโคตร easy เลยว่ะโอ้โหล่างนอกมีเต็มเลยครับ ซึบเกิดอะไรขึ้นวะ เอ๊ะมันตายแล้วไหมเนี่ยอ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะทำไมกู bug เฮ้ยทำไมผม bug เหรอ ชิบหายแล้วคุณผู้ชมครับ กู bug ครับ <laughs> ไอ้เฮียกู bug เฮ้ยกู bug เฮ้ย ฮัลโหล เทพเกินมั้งเกมบอก เพราะมันถึงว่า bug เฮียตอนนี้วะเนี่ย โอ้ ดีๆทั้งนั้น ฮึส โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วผมตีแม่งไม่ได้ผมต้องใช้พลังอย่างเดียววะ นี่อ่ะ เฮ้ยเดินกูตายเอาฆ่ากูซะ ให้มันจบที่รุ่นเรานะครับ ฆ่ากู เรียบร้อยครับ ไหนดูซิมันเริ่มใหม่ตรงไหนครับ โอเคเริ่มใหม่ที่หลอด2ครับโอเคถือว่าลุยได้อยู่ ถ้าเริ่มใหม่หลอดแรกนะกูไม่เล่นแค่นั้นแหละนะครับ เริ่มใหม่หลอด2เราก็ทำ damage ไปก่อนนะครับ ยาฮู โจมตี ฮาโดเข่ง โอเค cutscene นะครับ ปลุกสัตว์ประหลาดด้านบนเดี๋ยวกูขึ้นไปฆ่าไม่ต้องห่วงหรอกไอ้พวกนี้กระจอก ด้านบนใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดการให้น้องๆไม่ต้องห่วง ตัวเดิมไหมโอเคตัวเดิมก็หมูเลย ตัวเดิมก็หวานไก่ดิน้องหวานไก่รู้จักหวานไก่เปล่าเขียวหวานไก่อะหวานไก่กอว่ะน้องหวานไก่กอว่ะน้องรู้จักเปล่าน้อง ยูฮู ยาฮู easy ไอหมูทางนี้นะหมู ยาฮู ตัวในคลองสเกลแล้วยังโหดกว่านี้กูบอกให้ มาเลยตายซะมึงอะโอ้โหเหี้ย นึกว่ากินลาบหมูทำไมอุ้ย easy จังเลยอะมึงพอมึงตายตัวมึงก็กระจอกกันนะ ฟุบลบลบลบ เฮ้ย ผมว่าผมไม่มีเวลาต้องมาฆ่าพวกนี้มันเสียเวลาเกินไปครับมันคือมันอยู่คนละเกตไง step ง่ายๆ one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรว่ะ ซึบหลบนี่ไง แล้วก็หลบแล้วก็โจมตี ตึ้ม เรียบร้อยครับ cutscene อันต่อไปอยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะ อยู่ด้านบนครับแต่ฝั่งอื่นใช่ไหมโอ้กระจอกเกินโอเค มาตื่นขึ้นมา กูชาร์จพลังรองแล้วไอ้น้อง โอ้โหมาเลย คำรามเหรอ คำรามเหรอรู้จักคำลนทนไฟเปล่ามึงอะ คำลนทนไฟ มาเดี๋ยวแล้วกูฟันสู้ฟันสู้ มีบอสตัวอื่นที่เก่งกว่านี้หรือเปล่านะ โอ้แล้วกูเอาเลย มาเลย เรียกว่าระยะประชิดจิตแจ่มใส บึ้ม เอาดิ โอ้โหมันตายแล้วคุณผู้ชม <laughs> มันตายง่ายจังวะไปละเจอกัน ผมไม่เสียเวลาฆ่าลูกน้องกระจอกกระจอกมันหรอกครับ มา แล้วก็บึ้มต่อเฮ้ย มันมีตัวอะไรยืนอยู่บนนั้นด้วย ที่เป็นแท่นบูชาเลย ดูดิมันยืนอยู่บนแท่นบูชาครับ ไอ้นี่อาจจะเป็นตัวบอสก็ได้นะที่บอกว่าคอยปกปักรักษาเจ้านายอะ ทีสุดท้ายปะเนี่ย มาดิ อีกทีเดียวให้มันเสียบถึงข้างใน ตุ้มโอเค easy ว่ะ พวกมันตายหมดแล้วครับ นี่คือ จิตมุดเงี้ยวอ้อมโอ้โห เชี่ยเป็นนิวเคลียร์เลยว่ะ แล้วศิลาอาถรรพ์ก็กลับสู่ห้องต้องประสงค์เหมือนเช่นเคยครับ โลกก็จะกลับสู่ความสงบสุข อย่าบอกเกมจบแล้วนะมีแค่นี้จริงเหรอ ถามจริง ง่ายเกินนะครับ ไปละเจอกันเซริซาวะทามาโอะ จบจริงด้วยว่ะคุณผู้ชม <laughs> easy โอเคครับคุณผู้ชมครับก็พอแค่นี้แล้วกันนะเฮียผมเล่นจนเคลียร์เลยว่ะเฮียเกมมันก็มีประมาณนี้แหละนะครับนะถ้าสนใจก็ลองไปดาวน์โหลดกันได้เลยเกมฟรีใน Steam นะโอเคถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดี jordyy motherfucker วันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
Play now, ready for the show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.